จะโกรธใครสักคนนี่โกรธใครก็ตามใครทุกข์แค่นั้นเองก็พอ รู้ว่าโกรธคนอื่นแล้วตัวเองทุกข์อ่ะถ้าคนยังไม่รู้จักทุกข์ก็ประมาณนั้นแหละคืออย่าไปโอ้โห ตั้งหน้าตั้งตาโกรธเขาอยู่นั่นแหละ คือเกลียดเขา รู้ว่าตัวเองยิ่งทุกข์ก็ยิ่งเกลียดยิ่งเกลียดก็ยิ่งทุกข์ไง แล้วไอ้คนที่ถูกเกลียดถูก บูลลี่เขาเฉยอยู่ ไอ้ตอนเรานี่เนี่ยโอ้โหเป็นเดือดเป็นแค้นอยู่ยิ่งโกรธเท่าไหร่ก็ ทุกข์แค่นั้นแหละ ทุกข์มันก็เท่าตัวเขาการโกรธนั่นเนี่ย ถึงบอกว่ากรรมฐานอย่าโกรธ ถ้ากรรมฐานขี้โกรธกรรมฐานกลายพันธุ์เข้าใจไหม เราฝึกกรรมฐานเพื่อความอดทนอดกลั้นเป็นเครื่องเผากิเลสเรามาเผากิเลส ไม่ใช่เผากิเลสคนอื่นนะเผากิเลสตัวเอง ให้รู้ตัวทั่วพร้อม โกรธก็ให้รู้ว่ามันโกรธมันโกรธ ไม่ใช่เราโกรธนี่อะไรก็ตามมันเป็นมัน มันมักได้ก็อย่าตามมัน อย่าทำตามมันให้มันมักได้เราก็อย่ามักได้ ก็เป็นสันโดษได้นี่ใช่ไหมล่ะสันโดษมันไม่มักได้นี่ ตรงกันข้ามกับมักได้ <coughs> คำว่าสันโดษเนี่ยผู้มักน้อยสันโดษ ผู้ขี้โกรธยังจะเป็นกรรมฐานอยู่ไหม นั่นแหละ คือยิ่งฝึกยิ่งโกรธคนนี่ไปวัดไหนก็ไปไม่โกรธคนหนึ่งก็ไปโกรธคนหนึ่งอ่ะไปสำนักไหนก็ไม่โกรธคนหนึ่งก็ไปโกรธคนหนึ่งอ่ะก็ ตัวเองไม่ดีไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ดีขี้อยู่ที่ไหนก็เหม็นจริงไหม พยายามละลานคนนั้นคนนี้พยายามไม่ถูกชะตาคนนั้นคนนี้ เพราะเขาไม่เชื่อตัวเองเขาไม่อยู่ใต้อำนาจของตัวเองเขาไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาของตัวเองเดินเพราะอันนี้กรรมฐานขี้โกรธ อันนี้เขาไม่ได้ดังใจตัวเองแล้วไม่ได้ตามความอยากของตัวเองแล้ว ก็โกรธไง โกรธเพราะเขาไม่เชื่อตัวเองอันนั้นก็สำคัญว่าตัวเองได้โน่นนี่นั่นแต่โกรธเร็วมาก โกรธยังกับสายฟ้าแลบ เร็วกว่าสายฟ้าแลบอีกเองไหมอันนั้นเนี่ยคือกรรมฐานกลายพันธุ์เข้าใจไหม ถ้าไม่อยากกลายพันธุ์ก็สลัดอารมณ์อาการความรู้สึกออกแล้วละทิ้ง นิสัยตัวเองเปลี่ยนนิสัยตัวเอง เปลี่ยนแปลงนะ คำว่าเปลี่ยนแปลงเข้าใจไหมไม่ใช่เปลี่ยนไอ้ สีฟันนะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง